왜 이래 화면이? Hello ครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ห้องเต็มค่ะ ขอโทษค่ะ ครับ 왜 이래 이거? 화면이 왜 이러는 거요? 이건 되는데 여기는 왜? 됐다. 아, 됐다. สวัสดีค่ะ. <laughs> 아우 더워. 안녕하세요. 아침 햇살이, 이야, 아침 햇살이면은 어? 형님 hi요. 반가워요. 반갑습니다. 완전 라방 사람이 반가워요. 반갑습니다. <laughs> 아, 참말로. 어, 어. 왜 삐뚤으신데 이게? 짐벌이 똑바로가 안 돼? 됐다. 여기는 태국 꼬창의 저거, 어, 뭐지? 구청인데 오늘 무슨 또 행사한다고 놀러 나왔어요?
ที่หนึ่งครับ
아, 이거.
อันนี้อันนี้ที่สองครับ
หนึ่งสีฟ้าสองสีขาว
ที่หนึ่ง
코크카. <laughs> 아니 뭐
สามสีชมพูที่สี่สีเทานะอ่าได้ผู้ชนะครบหมด
이렇게 행복해. 아. 음, 야, 추억의 아이스케이크, 추억의 아이스케이크.
นะครับผมรับรางวัลเลยครับ
ค่ะเอ่อ
아, 재밌네.
ลำดับต่อไปนะคะเรียนให้ท่านเลยอ่าท่านสทวิชิตนพวรรณนะคะเป็นผู้จับรางวัลขึ้นมาให้อีกห้ารางวัลค่ะ
เอารอบนี้เกมวิบากจบลงแล้วนะคะ
และลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนะคะ
ทีมงานเก็บสถานที่เดี๋ยว
อันนี้ชนะครับผม
ท่านสทเจษฎาจันทพานิชค่ะขึ้นมามอบ
ได้ค่ะ
อ่าจับรางวัลให้น้องอีกอีกห้ารางวัลค่ะ
โอเคครับ เราเปลี่ยนเกมฮะทีนี้
หมายเลขครับ หมายเลขครับสี่ร้อย
เกมต่อไปฮะ
ทีมงานขอเก้าอี้สี่ตัว
야, 이거 추억의 아이스케이크 기억나나?
เรียงสองแถวเอ้ยแปดตัวเรียงสองแถว
이거 돌려갖고 먹는 건데? 음.
สี่เก้าเจ็ด
아, 제가 보여줘야겠다.
เอา
찍는 거.
สี่ตัวสองแถวลูกแปดตัว
응.
หมายเลข
เกมอะไรนะ
아, 사장
เอา
<laughs>
ไข่ลู
파센타라도 니야. 어, 어, 예, 야, 이 추억의 아이스케이크. 얼음 돌리는 거. 아,
เสียงปรบมือด้วย
야, 칠십 년대 해먹던 건데, 와. 어, 아이스크림 가봉. 야, 이거 얼려진다니까 소금 넣고 하면 되는 거. 음,
พี่ต้น
참 어릴 때 많이 해 먹었는데, 이거. 음,
เอาอย่างนี้ใครเกิดเดือนมกราคมบ้าง
หกสองแปดครั้งที่สอง
มีไหม
아, 신기하다, 신기해.
มาหนึ่งคนเดือนมกราคมใครเกิดเดือนมกราคม
명 어디 갔어?
สอง
มกรา
ต่อไปครับหมายเลขหกศูนย์สี่ครับ
มกราคมอ่ะ
หกร้อยสี่อยู่ป่ะครับหกร้อยสี่
มิถุนาได้ไหมมิถุนามารอบต่อไปลูก
หกร้อยสี่ครับหกร้อยสี่
อ่าได้มาแล้วสามคน
ไหนครับหกร้อยสี่มายัง
หัวข้อต่อไปเอาอะไรดีคะพี่ต้น
เออมาแล้วหกร้อยสี่ครับหมายเลขต่อไปนะครับหมายเลข
ใครเกิดวันที่วันนี้วันที่อะไร
วันนี้วันที่สิบ
ห้าร้อยห้าสิบครับ
ใครเกิดวันที่สิบมีไหม
ห้าห้าศูนย์
어디 갔대?
มีใครเกิดวันที่สิบไหม
ห้าร้อยห้าสิบอยู่เปล่า
ไม่มี
ข้างหน้านี้หมายเลขอะไรเนี่ยไม่อยู่
편이 어디 갔대? 아, 화장실 간다고 그랬지?
ห้าห้าศูนย์นะครับห้าร้อยห้าสิบอยู่
아, 친구 만났어?
คุณว่าเพจทันนะ
เปล่าครับ ห้าห้าศูนย์ครั้งที่หนึ่งครับ ห้าห้าศูนย์ครั้งที่สองครับ
วันที่สี่เดี๋ยวเรารอบต่อไปครับลูก
아, 너 어디 가냐?
มาใครมีหูขวาข้างเดียวบ้างลูก
หูขวาข้างเดียว
โอ้ยมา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 ชอบชอบมา
หูขวาข้างเดียว
เอ๊ะมันทันมันทันมันทัน
ใครมีหูขวาข้างเดียวบ้างนะ
เก้าสิบหกอยู่ป่ะครับหมายเลขเก้าสิบหก
วันนี้ใครใครใส่กางเกงในตัวเดียวบ้างมาบ้างไหม
อะ
เก้าหก
คะ เอามามา
เออหนูไม่ได้ใส่ค่ะ
เก้าหกครับเก้าหก
แล้วใครจะใส่กางเกงในสองตัวละพี่ กี่คนแล้วคะหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก
아, 힘들어.
อีกสองคน
หมายเลขต่อไปครับหมายเลข สองร้อยสี่สิบหรือเปล่าข้างล่างเนี่ย
อ่ะเสื้อชมพูมาลูกมาอ่าเสื้อชมพูอยากเล่น ฝากกระเป๋าพี่หลายรอบแล้ว
หมายเลขคู่จักรยานยังอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะ
สองร้อยสี่สิบครับอยู่เปล่าสองร้อยสี่สิบ
อีกคนนึงพี่ต้นเอาให้ครบแปดคน
ครบหรือยังฮะ
สองสี่ศูนย์ด้านซ้ายค่ะมาเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกติการอสักครู่ค่ะ
ต่อไปครับ
ครับผมเอาเอาอย่างนี้ฮะ เหลือเหลือเหลือเก้าอี้แค่สี่ตัวพอ
ทำไมอ่ะ
เราจะเล่นเป็นคู่ฮะเกม
เราจะเล่นเป็นคู่
อ่าเกมนี้เราเล่นเป็นคู่
อ๋อ
อ่า
많이 컸네, 그 래 도.
เอาเอาเก้าอี้เหลือแค่สี่ตัวพอ
เหลือแค่สี่ตัวฮะ
이거 하지 마.
เทน้ำออกให้เหลือครึ่งขวดได้ไหมคะทีมงาน
เอาหมายเลขต่อไปครับหมายเลข สี่สิบเอ็ด
เรามีหลอดอีกไหมฮะหลอดเรามีอีกไหม
สี่หนึ่งครับสี่หนึ่ง
สี่สิบเอ็ดอยู่ไหมคะ
สี่สิบเอ็ดอยู่เปล่าครับ
ได้อีกสองคน
หมายเลขสี่หนึ่งค่ะ
สี่หนึ่งครับสี่หนึ่ง
เราเล่นเป็นคู่ครับแปดคนฮะแปดคนอ่าแปดคนจะแยกเป็นทีมละสองคนนะครับทีมละสองคนฮะ
ไปกันต่อเลยค่ะพี่ตัวสี่หนึ่งไม่อยู่ค่ะ
สี่หนึ่งไม่อยู่ไม่อยู่ครับสี่หนึ่งไม่อยู่
ประจำที่เก้าอี้เลยค่ะประจำที่เก้าอี้เลยเดี๋ยวกติการอสักครู่ไปอยู่ที่เก้าอี้ก่อน
ต่อไป
ฝั่งละคน
สี่หนึ่งไม่อยู่ครับต่อไปหนึ่งเก้าสี่ครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ครับหมายเลขหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่อยู่เปล่าครับหนึ่งเก้าสี่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ครับอยู่เปล่าครับหนึ่งเก้าสี่
อ่ะจับคู่เปิดฝาเลยค่ะเปิดฝาก่อนนะคะ
หนึ่งเก้าสี่อยู่เปล่าครับหนึ่งเก้าสี่
อ่ะเดี๋ยวฟังกติกาพี่ก่อนนะคะ
อ่าไม่อยู่ครับอ่าเอาต่อไปหนึ่งเก้าสี่ไม่อยู่ต่อไปหมายเลขหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งร้อยสิบห้าอยู่เปล่าครับหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งร้อยสิบห้าอยู่มุมไหนครับหนึ่งร้อยสิบห้าครับไม่อยู่ครับไม่อยู่เอาไปไม่อยู่ต่อไปครับหมายเลข
ขอพี่ต้นกับพี่หนูค่ะสองคนสาธิตให้น้องๆดูหน่อยค่ะนี่ค่ะตัวนี้ค่ะตัวนี้เลยค่ะอ่า
สามสิบสองอยู่เปล่าครับ สามสอง สามสองอยู่เปล่าครับสามสองไม่มี
ครบคู่ยังคะหนึ่งคู่สองคู่สามคู่
เอาใครคู่ใครบ้างฮะใครคู่ใครจับคู่
หมายเลขสามสองมีโอเค
คู่ที่สี่
มา
กันเลยฮะ
อยู่ไหนคู่ที่สี่อยู่ไหน
มา
จับคู่กันเลยนะครับ
อ้าวสามสองนู่นนู่นอ่าสามสองมีสามสองมีแล้ว
รอบนี้เราจะมีผู้แข่งขันทั้งหมดสี่คู่นะคะเดี๋ยวพี่จะสาธิตกติกา
อ่า
ต่อไปหมายเลข
ให้ดู รอบนี้เป็นรอบ
ห้าร้อย
จะมี
เก้าสิบเก้า
จะมีจะมีหนึ่งคนนะยืนอยู่ตรงนี้ฮะมีหนึ่งคนยืนอยู่ตรงนี้อีกคนหนึ่ง
ห้าเก้าเก้าอยู่เปล่าครับ ห้าเก้าเก้า ห้าเก้าเก้า
วิ่ง วิ่งเอาหลอดนะฮะแบบนี้ทำปากจู่ๆไว้นะฮะ
ห้าเก้าเก้าอยู่เปล่าครับ
นะคะ กติกาของพี่นะพี่จะแจกหลอดคนละอัน
อ่า
ผู้เข้าแข่งขันสองคนค่ะอ่าดูสาธิตนะคะ
ครับ
มาแล้วห้าเก้าเก้า
แจกหลอดคนละหนึ่งอันแจกหลอดคนละหนึ่งอัน
ห้าเก้าเก้ามาแล้ว
หลอดเอาไว้ตรงไหนคะพี่ต้น
ต่อไปหมายเลข
ทำปากจู่ไว้นะ
หก
อ้าวหลอดเอาไว้ตรงนี้นะคะห้ามใช้มือนะเกมนี้ห้ามใช้มือ
สองเก้าครับหกสองเก้า หกสองเก้าอยู่เปล่าครับหกสองเก้า
กติกาคือเอาหลอดไปเสียบขวด
ไปเสียบขวดห้ามใช้มือนะ
ใจเย็นหกสองเก้าหกสองเก้าครับ
คนที่หนึ่งเสียบเสร็จคนที่สองไปเสียบต่อใครเสียบได้ก่อนให้วิ่งมาเคาะระฆัง
อ่า
ไป
ระฆังที่อยู่ไหนคะ
สองเก้า
กิ่ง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 
ยิงไว้อยู่ไหน
อ่า
หกสองเก้ามี
ทีม
อ่าดูดูพี่หนูนะฮะ
เปล่าครับหกสองเก้า
ทีมไหนหลอดลงขวดแล้วให้วิ่งมากดกริ่งถือว่าเป็นผู้ชนะนะคะ
มีผ่านนะครับหกสองเก้า
อ่า
เอาผ่านหกสองเก้า
อ่ะ เดี๋ยวดู
แบบนี้นะ
ไม่มีครับหมายเลขต่อไป
เดี๋ยวดูสาธิตนะ
อ่ะพี่หนูสาธิตอีกรอบหนึ่งฮะ
หมายเลข
อ่ะดูดูพี่หนูสาธิตนะ
สอง
สองสองคนเลยค่ะเกมเกมนี้สองคน
หนึ่งสองหนึ่งครับหมายเลขหนึ่งสองหนึ่ง
อ่ะอันนี้สองคนนะอ่ะสามสองหนึ่งเริ่มได้ค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดอยู่เปล่าครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด
응.
อ้าวคนที่หนึ่งเสร็จแล้วคนที่สองคนที่สอง
หนึ่งสองหนึ่งอยู่ไหมคะหนึ่งสองหนึ่งยกมือขึ้นทีค่ะถ้าไม่มีไปกันต่อเลยค่ะพี่ตัว
เรียบร้อยแล้วทำไงครับพี่ตั้ม
ต่อครับ
อ่าแบบนี้กดกิ่งละ
กดกิ่งกดกิ่ง
รางวัลใหญ่รออยู่
อ่า
ต่อไปหมายเลขสามหกสองครับสามหกสอง
ทำให้กิ่งเราดังก็
สามร้อยหกสิบสองค่ะอยู่ไหมคะสามร้อยหกสิบสองค่ะ
อีก
อ่ะผู้เข้าแข่งขันยกมือนะพี่ฟิล์มแจก
ไปต่อครับไปต่อครับ
สามหกสอง
หลอดค่ะ
สอง
ไม่มีนะคะไปต่อเลยค่ะพี่ตัว
โอเคไม่มีครับต่อไปหมายเลขสามร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อแท็กต่อต่อดาบกันนะ
สี่ครับสามหนึ่งสี่
สามหนึ่งสี่ค่ะ
ต่อดาบนะ
สามร้อยสิบสี่มีไหมลูก สามร้อยสิบสี่ค่ะสามหนึ่งสี่ค่ะ
มาแล้วครับ
มาแล้วค่ะ
อ่ะพี่หมูอ่าดูดูหลอดเยอะ
สี่มาแล้วมีสามสี่ กำลังเดินทางมาสามสี่
อ้าวเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยเอาหนีบหนีบหนีบหลอดไว้ลูก
อ่าถ้าปากจูไว้ลูก
เปลี่ยนตัวไหมเปลี่ยนตัวไหม
สี่ไปแล้วต่อไปสามสามศูนย์ครับ สามร้อยสามสิบอยู่เปล่าครับสามสามศูนย์
응,
พี่เกมครับพี่เกมครับ
มาตีกลองให้หน่อย
แล้วสามสามศูนย์
뭐 전화 놀러 오라 알아서.
มาแล้ว
아빠
นี่ เออที่นี่สามสามศูนย์โอเค
형이 연락이 안 돼? 왜?
ต่อไปนะครับ
형이 아빠 연락하면 되지.
สี่ร้อย
형이 아빠 연락하겠지.
กัดหลอดยังไงให้ดึงออกได้ นะ
สี่
근데 둘이 연락이 안 되네.
สี่ห้าสี่ค่ะ
페이스북에는 줄 거 아니야.
มี
สี่
อ่า
ไหมคะ
สี่
พร้อมหรือยังครับอ่า
야, 그러니까
สี่ร้อยห้า
อ่ายกมือพร้อมพร้อมแล้วยกมือก่อนนะเอาหลอดเสียบ
누가
ดังไว้นะ
동생이 또 또 없냐?
สี่ห้าสี่
อ่าเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะ
เดี๋ยวรอปล่อยสัญญาณนะคะ
ยกมือฮะเราปล่อยสัญญาณนะยกมือฮะ
좀 해.
อ่าพร้อมแล้ว
좋겠다고.
สามสองหนึ่งเริ่มครับ
กุหลาบละเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บไปจนหัวใจเซเวมาหลอกให้ฮักเขาก็โดนเหตุ
อ่าแล้วสอง อ่าที่หนึ่งที่หนึ่ง
อ้าวที่หนึ่งได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ที่หนึ่ง อ่าที่หนึ่ง คู่ที่หนึ่งอันนี้
ตาตากล้องจับภาพทันไหมคะ
เราต้องจับจับภาพกันนะอันนี้อันนี้คู่ที่ สอง
그러니까 하나 전화 오겠지.
คู่ที่สอง
ก่อนเอาต่อไปหมายเลขหกสองสี่ครับหกสองสี่อยู่ว่าครับหกสองสี่
อันนี้คู่ที่สาม อันนั้น
간다 놀아?
หกสองสี่ครับ
이거 전화해.
หกร้อยยี่สิบ
สอง
อ่าเดี๋ยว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 
สี่ค่ะ
여기까지 올라면 아빠 한 시간,
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้
หก
한 시간
ถือเป็น
ร้อยยี่สิบ
걸려. 한 시간 반 전이야.
ผู้เข้าแข่งขัน
สี่
그러니까 한 시간 반
ใช้มือ
อยู่ไหมคะ
전에 전화를 해야 돼.
ใช้มือ
ใช้มือค่ะ
หกสองสี่ค่ะ
ไม่ได้นะ
อ่ะ
ห้ามใช้มือ
เอาใหม่ครับ
หกสองสี่ไม่อยู่ค่ะพี่ตัว
อ่าเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ถือว่าซ้อมไปแล้วกันลูก
ไปต่อ
หยิบหลอดใครหลอดมันเลยนะครับ
ไปต่อครับไม่อยู่
กติกาคือห้ามใช้มือเด็ดขาด
또 일이 있어서
หมายเลขต่อไปนะครับ
어, 딴 데로 또 이동합니다. <laughs>
สี่ร้อย
อ่ารอรอสัญญาณก่อนนะครับรอสัญญาณก่อนนะ
สี่เก้าห้า
오늘도 또 이따가 또 봐요.
สี่ร้อย
주구장창 들어갈 거야 이제. 뭐 되나 안 되나. 주구장창. 주구장창 틀어봅시다.
สี่เก้าห้าอยู่ไหมคะสี่ร้อยเก้าสิบห้าค่ะ สี่เก้าห้าค่ะ
สี่เก้าห้าค่ะ สี่เก้าห้าหมายเลขหมายเลขสี่เก้าห้า 쌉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 .
สามสองเก้ามีไหมคะ
삼성가오. <coughs> 빙과 나오네. 삼성가오.
สามร้อยยี่สิบเก้าค่ะ มีไหมคะ
셋. 하나, 둘, 셋. 아, 또 잠시 뒤에 봅시다. 차 타고.